สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่กาดสามวัยจังหวัดแพร่ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราเนี่ยจะพาทุกคนนะคะไปดูค่ะว่ากาดสามวัยเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ พิกัดกาดสามวัยนะคะ หาไม่ยากเลยค่ะ ตรงข้ามศาลากลางค่ะทุกคน ได้แล้วนะคะกับขนมจีบกุ้งกับปู
กาดสามวัยเป็นตลาดนัด ซึ่งมีทั้งการขายอาหารคาว ขนมหวาน พืชผักผลไม้ สินค้าพื้นเมือง สินค้าแฮนด์เมด และเสื้อผ้าค่ะ ซึ่งผักส่วนใหญ่ที่พ่อค้าแม่ค้านำมาขายก็จะเป็นผักที่ปลูกเองค่ะ ทำให้มีราคาถูกและน่าทานมากๆเลยค่ะ
น่ากินมาก
ดูก่อนได้นะคะสามลูกสิบบาท
เป็นไง อร่อยไหม
เยลลี่น้ำผลไม้
แล้วก็ตรงนี้ ถ้าฝนไม่ตกก็จะเป็นที่นั่งสำหรับคนที่ซื้อของมาแล้วแล้วก็อยากกินเลย ปกติจะมีขันโตกด้วยนะคะ